สวัสดีค่ะ มานาจ้า สามข้าว ฝนตกเมื่อวานเลยจ้า เพิ่นมื้อค่ำ น้ำนี่พอได้สาม สามข้าวเลยจ้า บัดน่ะ สดชื่น อยู่สาก็เพิ่มมานิดหน่อย เดี๋ยวไปสามข้าวกันจ้า ไปจ้า ไปสามข้าว โชคดีค่อยมีน้ำ สามข้าวจักหน่อยก่อนนะ ก็ซ้ำพี่น้องเอ้ย มันตกมามื้อนี้ก็ติหลายคักนั่นนะจ้า น้ำนั่นข้าวอะ ข้าวจ้า ข้าว ข้าว นี่ก็มีน้ำอยู่จ้า ข้าวต่อทางนี้จ้า ต่อทางนี้ ทางนี้ก็มีหม่องสามอยู่ ก็บ่หลายปานใดจ้ะ มีน้ำก็สาม เถียงนา พี่น้อง มาเอาหญ้าออกมึง ต้นบักสีดา เมื่อย นั่งเอาตะไคร้จ้า ตะไคร้ก็หลาย เก็บไคร้ไปต้มเป็นยาก่อน แก้โควิด น้ำบ่ทันได้หลายอยู่จ้า ฝนก็บ่ตกมาอีก รอฝน นั่งหญ้าก็งาม มาตัดเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้หญ้าก็ได้ งามคัก โอ้ย โอ้ย พี่น้อง น้ำเพิ่มมาหลายเติบ โอ้ย เนาะ จ้ะ อยู่ค่ะ โอ้ย ถืกฝนซื่นดีคัก ต้นไม้ก็ได้ น้ำหลายเติบเลยจ้า เดี๋ยวมาสามทางในอีก ปลาไข่บ่ฟาร์ม จ้า สามข้าวแรกก็เอาปลาเมือบ้านไปกินจ้า <laughs> มีเด็กน้อยสองตัวซอยเนี่ย ตัวซอยนะ <laughs> น้องฟาร์มเฮากับน้องบี นั่นแหละจ้า ปลาอยู่นานี่แหละจ้า พู้นน่ะ
ลงไปดอกงู
ทางพู้นเลยจ้า อยู่คลอง
งู
อันนี้สระ
งูจงอาง งูเหลือม ตาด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 า
โอเคจ้า
งูจงอางมันเป็นยังไง
แตงจ้า แตงสุก แตงปลูกเองจ้า แตงบ้านเฮานี่แหละจ้า ปลาแล้วก็มากินของหวานกันจ้า ของหวานจ้า เพิ่มเติมความหวานซะหน่อย หวานแล้วฮะปะนะ แซ่บๆ นำกันจ้า ถึงบ่ ความหวาน คือหวานหลายก็แซ่บส่ำนี้ละ แซ่บบ่จ้า เรียบร้อย